เจ้าคือเทม โอ้ย มีแต่เห็ดละโงกอ้อยต้อย ปาด น้องพลอยเอาเบิ่ง อ่อนซ้อนเด้เนาะ ลงจากภูมา ลงจากภูมา มากินข้าวพี่น้อง คณะหาเห็ด <laughs> ภูเพก โพด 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 ปาด เต็มกระต่าปูรู
อันใส่อันถุงยางตัวนี้ มันเลยดำ มันเลยซ้ำ
เอา โอ้
ยังว่าผัวข่อยว่า ไปโลดเจ้า ข่อยบ่ไปดอก
ข้างใต้มันมีแต่ไข่มัน
ไลฟ์สดละบ่ ไลฟ์สดแหละ
ขอจักบาทนะ เด้อ เอาไปให้ลูกไผ่เบิ่งก่อน
อันใด ถ่ายรูป ไลฟ์สดนี่เด้ล่ะ
เต็มกระต่าเลย
สิเก็บยังไงกัน เดี๋ยวพา เดี๋ยวพา
ปาด มีแต่เห็ดแต่หอน
คนคนใดเนาะ ชมรมคน ชมรมคนมักไปหาเห็ด
คนหาเห็ดนะพี่น้อง คุ้มอีหลีเนาะ ค่อยละมาสวย
เดียวค่ะ ทุกคนที่บุคุ้ม
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นภูเพกพี่น้อง หาเห็ด จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ มาครั้งแรก กำลังย่างขึ้น ขึ้นภูมื้อนี้ มาหาเห็ดละโงกละงะ กำลังย่างขึ้น กำลังมาฮอดพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงาน จักสิได้ จักสิบ่ได้ดอก เบิ่งซะก่อน หากะเคยมาครั้งแรกพี่น้องเลย สวัสดี กำลังย่างขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่บ่ได้เพิ่นลงมา ปาด
ใส่แว่นตาเบิ่งนั่น
ปาด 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 ไปหาเห็ดแม่ ปื๊ด เห็ดละโงก
ได้ค่อยหา
ปาด ปาด พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย จังแหละ มาอยู่บ้านไกล ป้าด พี่น้อง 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 อ่อนซ้อนเพิ่น เห็ดเต็มกระต่า มีแต่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย อันเฮาสิได้บ่เนาะบัดนี้หือ ย่างขึ้นส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว โอ้ย ไหวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นภูเลย เจ้าว่า คือพากันมาซ้าแท้ เพิ่นว่า ข่อยเอาลงมาเป็นกะเป๋แล้ว ภูเพกพี่น้อง ทางขึ้น
โอ้ย นึกว่าคือเมื่อยใช่ปะ
ไผก็เมื่อยคือกันแล้วนี่ หากันย่างขึ้นละลอยละ พี่น้องเอ้ย เอาละ ขอเวลาย่างก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งผลงาน สิได้หรือสิเป็นหมูเป็นจ่าก็ได้ ขึ้นภูขึ้นเขา พุ้นนะพี่น้อง ทางขึ้นก็ได้ ภู ภู ภูพุ้นนะ ขึ้นภูพี่น้องเอ้ย ภูหยังก็ฮือ ออกมาพอแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกพอแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย เละ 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 เออ ได้สองดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ภูเขาอันนี้พี่น้อง บรรยากาศถึงภูด้วยนี่ บ่ได้เห็ดก็ถือว่ามาเที่ยว ชมวิวพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆ มันถึงภูเลย บ่ได้ก็สิแม่นถือว่าได้มาเที่ยวถึงภูแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ก็เด้อพี่น้องเอ้ย หาไข่ก็เด้อ ก่อสีแดงเนาะ ก่อแดง สามดอกสวยงาม สามดอกเคียงคู่ เอ้ย พี่น้อง ขาวดอกหนึ่ง หาต่อไปพี่น้องเอ้ย
ไข่
ไข่
ฮะ เห็ดละโงกแล้วมันไข่
พี่น้อง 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 โอ้โห ปราด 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 เอาปื๊ด คือดอกใหญ่ได้นี่ พี่น้อง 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 เอา ใหญ่ พุ่นน่ะ เนาะ เนาะ เลี้ยงกันใส่ลายอยู่ หมาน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  ผู้ข้าเหยียบนะ พี่น้อง เอ้ย อ่อนซ้อนดิ หนึ่งดอก สองดอก เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง เห็ดถ่านเลยพี่น้อง นี่จ้ะ อะไร โอ้ นี่กันหนึ่ง นี่คือเห็ดอะไร พี่น้อง บรรยากาศ โขดหินนำภูนำผา เนาะ โอ้ ไข่เห็ดระโงกจ้ะ ไข่เห็ดระโงกขาว สามไข่พี่น้อง อ้าว อุตส่าห์มาไกลฮอดภูพี่น้อง ว่าสิได้หลายกัน ได้พออยู่พอกินส่ำเก่า โอ้ แล้วก็เรามาพ้ออันนี้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ ลูกกับแม่พี่น้อง แม่กับลูก เฮียงกันลอยซ่อง โอ้ย ลูกก็จะเป็นน้อยเป็นจ่อย น้อยก็น้อยคักเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ ในใต้โขดหินพี่น้องเอ้ย อีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว โอ้ย ดอกเดียว เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย เหลือตาคนบ่นี่ เมื่อได้มาสวยเนาะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ได้แล้ว โอ้ พอแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว ดอกหนึ่ง โอ้ น้อง ได้เวลาอันสมควรแล้ว เฮาก็หาอ้อมลงเมือเลยพี่น้อง พออยู่พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว เทิงมันสิค่ำพร้อมอยู่เทิงภู หาเลาะไปพี่น้อง เดี๋ยวส่ำนี้แหละ พออยู่พอกินแหละพี่น้องเอ้ย หาเลาะลงเมือก่อน มันสิค่ำพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กันเยอะๆ หน่อยด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อไป อุตส่าห์ขึ้นภูได้ค่ะมื้อนี้พี่น้อง ขึ้นมาขึ้นภูไปนะหาเห็ดค่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อได้หลายๆ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันหลายๆ ซะแล้วก็บ่ได้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปสิเลย อยู่ทางหมอเขา
โอ้ เบิ่งผลงานแต่ละคนพี่น้อง โอ้ย ใหญ่นี่ก็ได้ดอกเห็ดละโงกใหญ่ อันนี้เด้ <laughs> ขนาดมากินกวางกินไก่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เต็มโต๊ะเต็มตาคือกับเจ้า
แม่เห็ดค่ะ
ผู้เด้อ ผู้เด้อ
เห็ดเบื่อ น้ำอีนางคอยของเบื่อบ่
เห็ดอีหยัง
จัก
นี่แหละ บัดนี้พี่น้องไป ได้เวลาอันสมควรละ เมือ มากินไก่ก็บ่ได้หลวงได้หลายนะหมู่ ได้แต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย วาสนาหน้าโนน เมือ พี่น้องเมือ พี่น้องคณะหาเห็ด คณะหาเห็ด
เสียงเขาเจ้านี่ละเอิ้นนำ
โอ้ อันนี้บ่ อันพากันฮ้องกันนะบ่
เออ ค่อยนี่ละเอิ้นกันค่ะ เอิ้นกันเนาะกัน เฮ้ย ไปแล้ว ทางนี้ก็เฮ้ย ทางไหนแน่วะ
อันนี้เพิ่นไปนำเลยนะ ย่างไปนำแล้วได้ลุกไปฮ้องเอาอันนี้
รอบสองบ่นี่ฮะ เออ อื้อหือ ปาด เต็มกระต่าปูรู
อันใส่อันถุงยางตัวนี้ มันเลยดำ มันเลยซ้ำ
เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้
ยังว่าผัวข่อยว่า ไปโลดเจ้า ข่อยบ่ไปดอก
ข้างใต้มันมีแต่ไข่
มัน ไลฟ์สดละบ่ ไลฟ์สดแหละ
ขอจักบาทนึงเด้อ เอาไปให้ลูกไผ่เบิ่งก่อน
อันใด ถ่ายรูป ไลฟ์สดนี่เด้ล่ะ
เต็มกระต่าเลย
เก็บยังไงกันเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ปาด มีแต่เห็ดแต่หอน
คนคนใดเนาะ ชมรมคน ชมรมคนมักไปหาเห็ด
คนหาเห็ดนะพี่น้อง คุ้มอีหลีเนาะ ค่อยละมาสวย
เดียวทุกคนที่บ่คุ้ม